ช่อง Sanonoi story ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ลูกเมียรอง นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ครั้งอดีตการก่อนนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาคนนี้มีนามว่านายเจิม และส่วนตัวของนายเจิมนั้นมีภรรยาถึงสองคน ภรรยาคนหนึ่งมีนามว่าต้นอ้อ อีกคนชื่อยี่หวา โดยหญิงสาวทั้งสองคนมีลักษณะที่แตกต่างกัน และผู้ที่มาก่อนนั้นก็คือต้นอ้อ ต้นอ้อเธอเป็นเมียใหญ่ ส่วนยี่หวาเธอเป็นเมียรอง แรกๆพวกเขานั้นก็ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วรวมถึงต้นอ้อไม่สามารถรับได้ที่จะให้สามีเธอนั้นมีเมียรองอีกคน แต่ด้วยความที่นางต้นอ้อรักชายคนนี้มากเช่นกัน จึงต้องยอมให้นายเจิมนั้นมีเมียรอง โดยที่ไม่ได้ต่อว่าอะไร แม้ในใจของหญิงสาวจะโกรธเคือง และแค้นที่นางยี่หวามาเป็นเมียรองของผัวตน ปัจจุบันทั้งต้นอ้อและยี่หวา ก็เกิดตั้งท้องพร้อมกันทั้งคู่ และได้ทราบว่าเจ้าหนูน้อยที่อยู่ในท้องนั้นเป็นเด็กหญิงด้วยกันทั้งสอง แม้ว่าตนจะยังคงไม่ถูกกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย แล้วไม่ได้ใหญ่โตสำหรับพวกเธอเลย จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไป ลูกน้อยของพวกเธอกำเนิดขึ้นมา จนกระทั่งเวลาต่อมา นางยี่หวาก็เกิดป่วยด้วยโรคร้ายจนเสียชีวิตลง เหลือเพียงแต่ลูกน้อยของเธอเท่านั้นที่นายเจิมเป็นคนเลี้ยงดูเอาไว้ และบางครั้งก็จะมีนางต้นอ้อที่มาช่วยดูแลด้วย แม้นางจะไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องทำเพราะคำสั่งผัว และลูกของนางยี่หวามีนามว่า วาริน ส่วนลูกของต้นอ้อ เธอมีนามว่ามินตรา จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไป 20 ปี ลูกของพวกเธอทั้งสองก็เติบโตใหญ่กลายเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยด้วยกันทั้งคู่ แต่เมื่อโตขึ้นมา ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ถูกกันเช่นเคย เพราะต้นอ้อมักจะพูดกรอกหูลูกสาวตนว่า วารินเป็นเพียงลูกสาวเมียรองของพ่อเธอเท่านั้น จึงทำให้มินตราไม่ชอบหน้าวารินตั้งแต่เล็กจนโต และมักจะรังเกียจรังแกวารินอยู่เรื่อยมา นี่ วาริน แม่ของฉันให้แกไปล้างจานที่หลังบ้าน แล้วก็อย่าลืมไปล้างรถล้างผักที่หลังครัวด้วยล่ะ ได้จ้ะ แต่ว่ารอฉันซักผ้าให้เสร็จก่อนนะ แล้วจะรีบไปทำให้ ว่าแต่วันนี้คุณป้าต้นอ้อทำอะไรกินหรือจ๊ะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย อีกทั้งตอนนี้ฉันยังหิวมากแล้ว ถ้าหากงานทุกอย่างในบ้านยังไม่เสร็จ แกไม่ต้องมาถามถึงเรื่องกินเลยนะ เพราะถ้างานทุกอย่างไม่แล้วเสร็จสิ้นนะ ก็คงจะไม่มีอะไรตกถึงท้องแกสักอย่าง แล้วก็อย่าคิดนะว่าจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อ ถ้าไม่เช่นนั้น ฉันจะบอกแม่ให้จัดการแกอย่างหนักเลยล่ะ สิ้นสุดคำพูดของมินตราก็ได้เดินเข้าไปในบ้านทันที และเมื่อวารินได้ยินเช่นนั้น เธอก็ต้องรีบทำงานเพื่อจะให้แล้วเสร็จสิ้น เพราะบัดนี้เธอหิวข้าวมากแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง นางต้นอ้อได้ใช้ให้วารินไปซื้อผักและอาหารเพื่อมาทำกับข้าวเย็น และได้ยื่นเงินให้หญิงสาวไปจำนวนหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนั้น วารินจึงได้เดินออกไปทันที แต่ตัวของเธอนั้นก็กำลังหิวโหย เพราะไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าตรู่ ทั้งวันก็มัวแต่ทำงาน ทั้งงานบ้านงานสวนงานครัวอีก จนไม่ได้กินข้าวแม้กระทั่งน้ำ ยังได้กินอันแสนน้อยนิด แม้ว่าตอนนี้เธอจะรู้สึกหน้ามืดตามัว จนจะเป็นลมแค่ไหน แต่เธอก็คงต้องอดทนแล้วเดินต่อไปที่ตลาดทันที ทันใดนั้นเอง วารินก็ได้เดินไปด้วยสองเท้าเปล่าของเธอมาถึงตลาด ในขณะนั้นจู่ๆเธอก็เกิดมีอาการหน้ามืดตาลาย จนในที่สุดภาพทุกอย่างก็ตัดไป แต่ดันโชคดีที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือเธอเอาไว้ และรีบพาเธอเข้ามาอยู่ในร่ม หายาดมเพื่อกระตุ้นให้เธอดีขึ้น จนภายในระยะเวลาไม่นาน หญิงสาวก็ลืมตาฟื้นขึ้นมา พบกับหน้าชายหนุ่มคนหนึ่ง และมีป้าอีกสองคนที่ยืนมองดูเธออย่างเป็นห่วง
เป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วหรือ ไม่ได้กินข้าวปลามาทั้งวันแน่ๆเลย ดูสิ คุณมีอาการเหมือนคนหิวอดอาหารมาเลยนะ
ใช่จ้ะ พอดีว่าทั้งวันฉันเอาแต่ยุ่งงานบ้านงานครัว จนไม่ได้กินข้าวกินปลา ไม่ได้กินน้ำเลยละจ้ะ แล้วก็ต้องออกมาซื้อของที่นี่อีก ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ถึงอย่างไร ฉันก็ต้องขอบคุณคุณนะจ๊ะ ป้าด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงตอนนี้เธอไม่เป็นอะไรแล้วก็ดี ถ้าอย่างนั้นเธอต้องการจะไปซื้ออะไร เดี๋ยวผมจะไปช่วย แล้วจะยกของกลับไปส่งเธอที่บ้านด้วยดีไหม เกิดเป็นลมเป็นแล้งระหว่างกลางทางขึ้นมาอีก คงจะไม่มีคนช่วยได้ทันแน่
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะ เดี๋ยวฉันหาซื้ออะไรกิน แล้วก็เดินกลับบ้านเองได้ ต้องขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ สิ้นสุดคำพูดของวาริน เธอก็รีบเดินเข้าไปในตลาด และไปหาซื้อของเพื่อจะรีบกลับบ้านไปทำอาหารเย็นทันที
แม่ครับ หญิงคนนี้เธอน่าสนใจมาก ผมรู้สึกว่าเธอมีอะไรที่น่าค้นหา อีกทั้งเธอยังมีหน้าตาที่น่ารัก กิริยามารยาทก็ดีอีกด้วย แม่ว่าอย่างไรครับ ผมชอบหญิงผู้นี้
ผู้ที่เป็นป้าสองคนที่ช่วยวาลินเอาไว้ หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ของชายหนุ่มคนนี้ และทั้งสองแม่ลูกนั้นเป็นคนที่ร่ำรวย แต่ไม่ถึงขั้นเป็นเศรษฐีมีเงินทองมากมาย แต่เขานั้นก็ยังมีบ้านที่ดินหลายอย่าง อีกทั้งธุรกิจ ชายหนุ่มคนนี้เขามีนามว่า ชัดชน และเมื่อผู้เป็นแม่ได้ยินสิ่งที่ลูกชายพูดก็ทำให้ครุ่นคิดในสิ่งที่ชาวบ้านเล่าลือกัน และรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาหญิงสาวคนนี้ และเธอจึงนึกออกขึ้นมาว่า
แม่นึกออกแล้วลูก ลูกชอบผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เธอเป็นลูกเมียรอง และแม่ได้ข่าวมาว่าแม่ของเธอนั้น ที่เป็นเมียรองก็ได้เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว ถ้าลูกอยากจะมีคู่ครองจริงๆ แม่จะแนะนำน้องมินตรา ลูกของเมียใหญ่ให้ดีกว่า
แม่ของเธอเสียชีวิตไปนานแล้วอย่างนั้นหรือครับ
ถ้าอย่างนั้นเธอก็น่าสงสารมากนะสิ ถึงเธอจะเป็นเพียงลูกเมียรอง ก็จริง แต่ผมไม่ได้เห็นว่าเธอมีนิสัยใจคอไม่ดีเลยนะครับ คุณแม่อย่าเพิ่งตัดสินคนแค่ภายนอก และอีกทั้งแค่ได้ยินจากปากชาวบ้านสิครับ
ไม่ว่าผู้เป็นลูกชายจะพูดอย่างไร ผู้เป็นแม่ก็ยังคงยืนกรานที่จะไม่ให้ลูกชายตนนั้นไปหลงรักกับหญิงลูกสาวเมียรองเช่นนี้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ช่าง ยังไงแม่ก็ขอคัดค้าน ลูกไปชอบคนอื่นก็ได้ มีผู้หญิงมากมายตั้งหลายคนที่เหมาะกับลูก ดีกว่าหญิงคนนี้ตั้งเยอะ สิ้นสุดคำพูดของคนเป็นแม่ก็ได้เดินกลับบ้านไปทันที และตามด้วยนายชัดชนที่ตนนั้นเดินตามแม่กลับไป จนกระทั่งตกเย็นเป็นเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง วารินก็เพิ่งจะกลับถึงบ้าน เมื่อเธอไปถึงบ้านแล้ว ก็ได้พบเจอกับสายตาอันดุดัน พร้อมกับจดจ้องเธออย่างกับจะเชือดเธอทั้งเป็นอยู่แล้ว นั่นก็คือสองแม่ลูก คือต้นอ้อและมินตรา และเมื่อเห็นวารินไปนาน ไม่กลับตรงเวลาที่กำหนด เพราะบัดนี้เลยเวลาที่ทั้งคู่จะต้องกินข้าวแล้ว วารินจึงถูกตำหนิต่อว่า นี่เธอไปทำอะไรมา หรือไปแอบหาผู้ชายที่ไหนมาหรือ ไปจนค่ำมืดขนาดนี้ รู้หรือเปล่าว่าฉันกับแม่หิวจะแย่อยู่แล้ว คนอย่างเธอนี่มันไม่มีอะไรได้เรื่องได้ดั่งใจสักอย่าง ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ มินตรา ป้าต้นอ้อ พอดีว่าระหว่างทางฉันเดินไปตลาด เกิดเป็นลมไปนะจ๊ะ มีคนช่วยเอาไว้ พอลุกขึ้นมาได้ก็รีบไปซื้อของ แล้วของมันก็เยอะ ฉันก็เลยแวะทานข้าวสักครู่เพื่อให้มีแรงเดินกลับบ้านนะจ๊ะ
เธอจะไปเป็นลมเป็นแล้งอะไรก็ช่างสิ สิ่งสำคัญก็คือเธอต้องกลับบ้านมาให้ตรงเวลา แต่นี่มันผ่านไปนานแล้ว อีกทั้งฉันกับลูกก็หิวมาก เสียเวลารอเธอ แล้วอย่าลืมล่ะ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อของเธอด้วยนะ เพราะต่อให้เธอไปบอกพ่อ เขาก็คงจะทำอะไรฉันกับลูกไม่ได้ เพราะเธอเป็นแค่ลูกเมียรอง
สิ้นสุดคำพูดของต้นอ้อและมินตรา ก็ได้กระชากข้าวของออกจากมือวาริน แล้วนำเข้าไปทำอาหาร เพื่อทั้งคู่จะรับประทานอาหารในช่วงค่ำ แต่เมื่อทำเสร็จสิ้นก็ไม่ได้เรียกวารินเข้าไปกินร่วมโต๊ะอาหารด้วยเลย เกือบทุกวันวารินมักจะได้ยินสองแม่ลูกที่มักชอบพูดถึงเธอในทางเสียหาย อีกทั้งยังตอกย้ำว่าเธอนั้นเป็นเพียงลูกเมียรองเป็นประจำ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอรู้สึกเสียใจ แต่ก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นนี้ เพราะผู้เป็นแม่ของหญิงสาวนั้นเป็นเพียงเมียรอง จะให้ผู้อื่นมองดูดีก็คงจะเป็นไปได้ยาก อีกทั้งยังมักถูกชาวบ้านกวาดสายตาไม่ดีใส่เป็นประจำ แม้ว่าเธอจะชินชาแล้ว แต่ก็ยังคงเสียใจที่ไม่มีใครเข้าใจเธอเลยสักคน หลายวันต่อมา จู่ๆชายหนุ่มนายชัดชน ก็ได้เดินทางมาที่บ้านของวาริน และเมื่อวารินพบเจอกับชายหนุ่ม เธอจึงรีบทักทายขึ้นว่า อ้าว คุณที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้นี่นา วันนี้มาทำอะไรที่นี่หรือจ๊ะ
พอดีผมรู้มาว่าบ้านของคุณทำสวนเกษตรใช่ไหม พอดีว่าผมต้องการที่จะรับซื้อผักเพื่อไปขายต่างเมือง เนื่องจากว่าสวนของผมนั้นไม่สามารถออกผลผลิตได้ตามที่ต้องการ
ฉันเองก็สนใจอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ฉันต้องปรึกษาคุณป้าและคุณพ่อด้วย ถึงอย่างไร ฉันก็จะให้คุณพ่อและคุณป้ามาพูดคุยกับคุณอีกทีนะ รอฉันสักครู่จ้ะ และในขณะที่วารินกำลังเข้าไปตามป้าและพ่อของเธอนั้น ชายหนุ่มจึงได้พูดคล้อยหลังตามเธอไปว่า
ผมไม่ได้ต้องการให้คุณไปถามป้าหรือพ่อของคุณเลย ผมอยากให้คุณเป็นคนตัดสินใจเองว่าต้องการหรือไม่ เรื่องมันเป็นของคุณไม่ใช่หรือ ตัวคุณเองควรจะเป็นคนตัดสินนี่ ว่าจะยินดีช่วยเหลือผมหรือไม่ ถ้าคุณต้องการผมยินดีที่จะรับซื้อ
แล้วคุณไม่รังเกียจฉันหรือจ๊ะ มีแต่ผู้คนชาวบ้านต่างรังเกียจว่าฉันเป็นลูกเมียรอง แล้วทำไมใครต่อใครก็มองว่าฉันไม่ดีไปหมด รวมถึงตัวฉันเองก็ยังมองว่าตนเองไม่ดีเลยนะ ถ้าเลือกได้ฉันก็ไม่อยากเกิดมาเป็นเพียงลูกเมียรองแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ฉันก็ไม่สามารถเลือกได้ และไม่คิดที่จะโทษแม่ของตนเองเลย บางทีตอนนั้นแม่อาจจะมีเหตุผลจำเป็นก็ได้ที่ทำแบบนี้ แต่ถึงอย่างไรแล้ว เรื่องธุรกิจก็ต้องปรึกษาพ่อกับป้านะจ๊ะ เพราะฉันไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ ฉันไม่มีสิทธิ์หรอก สิ้นสุดคำพูดของวารินก็ได้เดินเข้าไปตามพ่อและป้าต้นอ้อทันที คำพูดของวารินเมื่อชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวหญิงสาวคนนี้เป็นอย่างมาก เพราะเธอมีนิสัยดี ไม่ได้เหมือนกับที่ใครๆเขาร่ำลือกัน เมื่อนายชัดชนได้พบเจอกับพ่อและป้าต้นอ้อ วารินก็ได้พูดคุยถึงเรื่องธุรกิจ ทั้งสองยินดีจะร่วมส่งผักให้แก่ชายหนุ่ม และนั่นก็เป็นการกระตุ้นให้ฝั่งพ่อและป้าต้นอ้อของวาริน มีรายได้ที่มากขึ้น ในขณะฝั่งผู้ใหญ่กำลังตกลงคุยกัน มินตราเมื่อได้เห็นชายหนุ่ม ปรากฏว่าเธอรู้สึกตกหลุมรัก ในความหล่อเหลา และเมื่อเห็นว่านายชัดชนเป็นคนรวยนั่น ก็ทำให้เธอรู้สึกยิ่งชอบและหลงไหลในทันที ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันหรือ เยวาริน หน้าตาดูดี แถมยังดูมีฐานะร่ำรวยอีก แบบนี้ สมควรจะคู่กับคนอย่างฉัน ผู้ชายคนนี้แหละฉันจองนะ เธออย่าคิดจะมาแย่งชายคนนี้ไปจากฉันเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน วารินทำได้แค่ตอบตกลงและพยักหน้า เพื่อเป็นคำตอบว่าเธอนั้นจะไม่ยุ่งกับนายชัดชนโดยเด็ดขาด หลังจากนั้นระยะเวลาผ่านไป1 เดือน ชายหนุ่มก็ได้มาที่บ้านของวารินบ่อยขึ้น และได้มาพบเจอกับวาริน พูดคุยกันบ่อยครั้ง จนเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น เมื่อมินตราเห็นเช่นนั้นจึงทำให้เธอรู้สึกโกรธเคืองวารินเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ เธอได้บอกวารินแล้วว่า ตนเองนั้นชอบชายคนดังกล่าว จนกระทั่งสุดท้ายแล้ว หญิงสาวก็ทนไม่ไหว จึงเข้ามาตวาดและอาละวาดใส่วาริน ที่กำลังสนทนาเรื่องงานกับนายชัดชน รวมถึงตรงนี้ก็ยังมีแม่ของนายชัดชนยืนอยู่ด้วย อีกทั้งไม่ใช่แค่นั้น ยังมีแม่ของหญิงสาวและพ่อของเธอด้วยเช่นกัน ฉันถือว่าฉันเตือนเธอครั้งก่อนแล้วนะ วาริน ทำไมเธออยากจะมาแย่ง แล้วจะมาชอบคุณชัดชนอยู่ได้ เธอนะ ก็รู้อยู่ว่าฉันชอบคุณชัดชนมานานแล้ว เธออย่าเอานิสัยชอบแย่งคนอื่นเหมือนแม่ของเธอมาใช้สิ เมื่อวารินได้ยินเช่นนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกไม่ไหว เพราะตัวเธอเองทนมานานมากแล้ว กับการที่ต้องโดนมินตราต่อว่าเธออย่างไร้เหตุผล อีกทั้งเธอยังมักโยงพูดถึงแม่หญิงสาวเสียหายหาย ทั้งที่แม่ของนางนั้นเสียชีวิตไปนานแล้ว เธอจะว่าฉันอย่างไรก็ได้ แต่ฉันขอร้องล่ะ อย่าไปว่าถึงแม่ของฉันที่เสียชีวิตไปแล้วเลยหนา ถ้าไม่เห็นแก่ฉันก็เห็นแก่หัวอกคนเป็นแม่ของฉันบ้างเถิด อีกอย่างตอนนี้แม่ของฉันก็ตายไปนานแล้วจะเอาอะไรอีก ทุกวันนี้แม่ของเธอก็เป็นเมียเพียงคนเดียวของคุณพ่อ
นั่นสิครับ อีกอย่างตัวของผมเองก็ไม่ได้เป็นของใครทั้งนั้น ผมมีสิทธิ์ที่จะพูดกับใครก็ได้ แล้วผมก็ชอบวาริน ผมคุยกับเธอเรื่องงานก็จริง แต่ในใจผมก็รู้สึกดีให้แก่เธออยู่แล้ว ถึงคุณวารินจะเป็นเพียงลูกเมียรอง แต่นิสัยของเธอก็ไม่ได้เหมือนกับคุณ
อีกทั้งผู้เป็นพ่อเมื่อเห็นว่าวารินเสียใจกับการกระทำของตนเอง ที่เลือกมีเมียรองจนทำให้เกิดเรื่องปมในใจของลูกสาว ทำให้เธอนั้นดูไม่มีความสุขมาตลอดชีวิต เมื่อพ่อรู้สึกผิดจึงพูดขึ้นอีกว่า
เอาละนะลูกๆอย่าทะเลาะกันเลย เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความผิดพ่อคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร พ่อผิดเองที่เลือกไปมีเมียรอง เมื่อลูกๆเกิดมาแล้ว ก็มาทำให้ลูกทะเลาะกัน สร้างปมในใจให้แก่ลูกๆ รวมถึงภรรยาของพ่อด้วย ส่วนแม่ของวารินได้เสียชีวิตไปนานแล้ว เลิกโยงถึงเธอได้แล้วนะ พ่อคิดว่าถ้าเธอเห็นว่าทุกคนมาทะเลาะกันเพราะเรื่องของเธอ เขาคงจะไม่สบายใจเช่นกัน เอาเป็นว่าเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้น พ่อขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ถ้าจะโกรธก็ขอให้โกรธพ่อคนเดียวเถิดนะ
คำพูดของผู้เป็นพ่อทำให้นางต้นอ้อและมินตรา รวมถึงวารินได้สงบลงและเริ่มที่จะเข้าใจกันมากขึ้น พวกเธอตกลงที่จะให้อภัยพ่อและให้อภัยซึ่งกันและกัน เรื่องอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ในเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ มินตราและต้นอ้อก็ได้ให้อภัยวาลินและแม่ของเธอ ทุกคนต่างอภัยให้กันและกัน รวมถึงผู้เป็นพ่ออีกด้วย หลังจากที่ทุกอย่างสงบสุข ทุกคนก็ช่วยกันทำงาน อีกทั้งธุรกิจของตนมากมายในครอบครัว มีรายได้มากขึ้น ส่วนตัววารินเองก็ได้พบรักกับนายชัดชน และเมื่อแม่ของนายชัดชนเปิดใจให้กับวาริน และไม่อคติกับหญิงสาว แค่เพียงเพราะนางเป็นลูกเมียรอง ส่วนมินตรานั้นก็ได้ไปสมหวังในความรักกับชายคนอื่น แล้วก็ใช้ชีวิตครองคู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sanonoi_story หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดไปบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ